สำหรับวันที่ 28 ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้อง ในกลุ่มไลฟ์สดปิดเนาะค่ะ แอดมินนี่ก็มูฟออนบ่ได้เนาะค่ะ จากโมเมนต์ที่เพิ่นว่าถามว่าผู้ใดผู้ใดเพิ่นก็ตอบว่าเมียเมียเพิ่นก็ยืนยันเป็นเมียเนาะค่ะ แอดมินก็สิเป็นสิตายนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยสิเป็นสิตายนำ AB เนาะค่ะ นี่ก็เป็นจากฉากหมอลำหัวใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันที่ 4 นี่ก็จะมีไลฟ์สดอีกเนาะค่ะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันหลายๆนะคะ แอดมินก็สิไปฟินต่อไปเบิ่งรูปเก่าๆต่อเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ